อุ้ยอุ้ย
เล็ก
เสียงอะไรวะ
เสียงอาวุธปัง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 
บ้านเลยอะบ้านป้าเลยอะ
พี่ผมไม่อยากพูดคำนั้นเนี่ยมันจะโดน แบนนะทุกคนนะ
ใจเย็นใจเย็นเราไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างใน
เฮ้ยนี่มันใกล้ถึงแล้วมั้งเล็ก
ใช่ แต่ละไม่มีใครอยู่ แล้วใครมายิง ทำเสียงดังที่นี่
พี่ควันขโมงเลยพี่ใครอยู่อย่างนี้วะ
เฮ้ยใครอยู่วะ
ย่องดูย่องไปดูย่องไปดูย่องไปดูดิย่องไปดูดิ พี่มีการก่อไฟพี่
มีการก่อไฟแต่ไม่มีคนอยู่ เสียงอะเสียงอาวุธดังข้างในนี่
ไอ้ตัวประหลาดอยู่ข้างหน้าใช่ไหมที่มันอยู่ประจำแต่ว่ามันไม่อยู่มันเป็นบังคับแรงไง
ใช่ ใช่
ควันขโมง
เฮ้ย
อุ้ย
วันที่3แล้วยัย
มีสามนัดแล้วมีสามนัดแล้วเนี่ยทุกคนเป็นไปไหนวะ งานเข้าทุกคน
ตอนไหน เรียนไทยไทย
มีแผลเหรอ
ต้องรีบไหลต้องรีบไหล สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมวันนี้ผมกับใหญ่จะขึ้นมาที่ของไอตัวประหลาดนะเป็นพื้นที่ที่มันใช้อยู่อาศัยตอนนี้มันไปอยู่ที่เมืองลับแลแล้วผมก็เลยจะเข้ามาดู
แต่พาไปเรื่อยทุกคนนะ
แล้วก็มาดูว่า น้ำอะ เยอะถึงไหนแล้วเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากพี่
แล้วก็ที่สำคัญไอ้ตัวประหลาดมันห่วงพื้นที่ตรงนี้มากมันบอกให้เรา
ใช่ บอก
วันนี้เราไปกินเลี้ยงในงานในเมืองลับแลบอกให้เรามาดูแลให้ที
ใช่ ใช่ฝากเรามาแบบเน้นเด็ดขาดเลยว่ามาดูแลให้ด้วยดูแลฝากด้วยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีได้กลับมาพี่ๆ
มาดูความเป็นอยู่
ก็เลยต้องทำตามที่มันบอกเพราะมันกลับตัวกลับใจจริงๆ
ใช่ครับผม
เราช่วยเหลือกันทุกคนนะถ้ามันกลับตัวกลับใจได้จริงๆนะ
เพราะเราต้องไปทั้งบ้านคนป่าเราเพิ่งกลับมาบ้านคนป่าไม่นานทุกคนแล้วก็
ใช่
แวะมานี้ต่อเพื่อมาดูความเรียบร้อยแล้วก็ดูว่าที่ตัวประหลาดอยู่อ่ะมีใครมารบกวนวุ่นวายหรือเปล่าทุกคนนะ
อย่างน้อยก็ช่วยเหลือมันมันก็ กลับใจเป็นคนดีมันก็เป็นคนดีแล้วเราก็ตอบแทนมันกันที่ไปช่วยมันดูแลพื้นที่มันไปทุกคนเดินทางไปที่ตัวประหลาดกันแล้วก็ ฝากพี่เป็นกำลังใจให้เราด้วยตอนนี้ฝนตกหนักมาก
เรา หาพักร่มก่อนไหม
ใช่ฝนตกหนักมากเราต้องการพื้นที่ร่มๆเพื่อจะพักก่อนตอนนี้ไป
ใช่ไปที่เดินทาง
ตอนนี้ผมก็อยากจะต้องหาที่พักบ้างนะ ไม่ไหวแล้วจะเปลี่ยนทั้งตัวแล้วทุกคนนะเดี๋ยวไม่สบายเอา ระดับน้ำจะเพิ่มหมดเนี่ย ที่มันอยู่อะน้ำมันท่วมผมไม่รู้
ทุกคนเราไม่เอาไฟคลิปละทุกคนบอกเลยว่าลืม ที่มาจัดเลยนะ แล้วเมื่อกี้เจอฝนแรงเลยทุกคน
ไป เฮ้ยข้างบนมีหน้าผาเนี่ยขึ้นพักได้ปะ
ที่ไหน
สูงไหมปะข้างบนนู่นน่ะ
จะดีเหรอ
ตอนนี้ประเด็นคือไม่มีที่ร่มเลยพี่
มันขึ้นห้องทำอยู่มันไม่ได้หรอเนี่ย
เราไม่เตรียมพร้อมนะแต่ว่าเราคิดว่าฝนคงไม่ตกอ่ะทุกคน แต่ผิดคาดพี่ๆตกเรื่อยๆเลยพี่ๆนะ
มันคาดเดายากธรรมชาติทุกคน เอามา ผมจะพักก่อน
มันเป็นผาพี่ไม่รู้ว่า ลมหรือเปล่า ดอกไม้สวยมาก
อะไรวะนี่วะ คนนี้ช่องแคบไปหน่อยเข้าไปนั่งได้ช่องแคบไปหน่อย
อุ้ยช่องถ้ำนี่แต่มันแคบแล้วเข้าไม่ได้พี่ๆดูดิ
แคบไป
มันสำหรับสัตว์นะคนอยู่ไม่ได้
เห็นไหมป่ะ
ร่มพอร่มไหม
ลงข้างล่างล้มกว่าป่ะ
ไหน
ข้างล่างเนี่ย
ไปดูดิไป แย่เลยแย่เลยยิ่งไอด้วยพวกเรานี่ตากฝนยิ่งแย่เลย พี่ดูดิ
มา เห็นป่ะมั้ง
เออ
แล้วไหมแล้วอะไรมีเกียรติน้อยๆก็ดีกว่าตากฝนนะ
ใช่
น้ำไม่ไหวแล้วข้ามน้ำไปไกลแล้ว
ใช่ นี่แหละนี่พอล้มอยู่
พี่ดู ผมกลัวน้ำป่ามาเฉียบพลันมากเลยอะ
ใช่
เพราะตอนนี้น้ำต้องขี่ขุ่นแล้ว ไม่รู้ว่าเราไปต่อหรือว่าเรานั่งแถวกลางน้ำตกมันอาจจะเสี่ยง แล้วเราขอพักไม่นาน แค่ดูสถานการณ์ฝนก่อนให้มันซาลงนะทุกคนนะแล้วขึ้นบกดีกว่า
ตกไม่หยุดเลยพี่ตกเรื่อยๆเลยอะ
เมื่อเช้าตกแค่ไปโปรยทุกคนเมื่อกี้ไม่แรงกว่านี้ทุกคนแต่ว่าผิดแผนนะผิดคาดเลย ตกพุดพัดมาเลยพี่แล้วก็ทำให้เราแบบตั้งตัวไม่ทัน แล้วมาเอามาแค่กระเป๋าอาวุธแล้วไม่เอามาอย่างอื่นมาเลย
ตอนนี้น้ำเริ่มขุ่นแล้วพี่ๆตอนแรกใสมากนะ ไม่รู้ว่าข้างบนอ่ะบนยอดเขาที่ชายแดนอ่ะ ฝั่งพม่าเนี่ยตกเยอะหรือเปล่าถ้าตกเยอะมันก็กระหน่ำลงมาได้ มันทำให้น้ำไหลแรงเรื่อยๆ
ตัวน้ำป่าอะไรตอนนี้
ก็ดูทุกคนนะถ้าไปต่อได้ก็ไปแต่ถ้าไปต่อไม่ได้เราก็ต้อง
ถอย
ไว้วันอื่น
เราไม่อยากที่จะเสี่ยงนะเพราะว่าเราคิดว่าเรา ไม่สามารถเอาชีวิตเราไปแลกกับแค่ไปดูพื้นที่อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกันทุกคน
เพราะว่าผมดูจากข่าวผมก็ กลัวเหมือนกันนะน้ำป่ามาเฉียบพลันแล้วหนีกันไม่รอดทุกคน
ไม่แน่นะ ในหมู่บ้านจะไม่ตกหรอกแต่ตกในป่าชื้นอย่างเงี้ย
ใช่
ฝนตกหนักเพราะป่าชื้นมีแบบภาวะความชื้นเนี้ย ทำให้อากาศมันชื้นตามอ่ะฝนเลยตก ไปครับ ไปครับ
ไป พี่เริ่มเบาแล้ว เดินทางต่อแล้ว
ไม่สามารถอยู่ได้นานในที่อันตรายนะ ไป
กล้องมัวพี่เก็บกล้องเลย ลื่นลื่น โอ้ ลื่นลื่น ล้มไปทีทุกคนนะ ดีหัวไม่ฟาดพื้น ผมจะบอกว่าหินพวกนี้ลื่นมากพี่เวลาโดนน้ำอ่ะมันลื่นแบบ ต้องระวังเลยอ่ะถ้าพลาดก้าวพลาดหรือ เหยียบพลาดนะ ข้อพลิกขาพลิกเลยนะ
ไปเปล่า ถูกต้องว่า
อุ้ยอุ้ย
เล็ก
เสียงอะไรวะ
เสียงอาวุธปัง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 
ร้านเลยอ่ะร้านป้าเลยอ่ะ
พี่ผมไม่อยากพูดคำนั้นนะมันจะโดน แบนนะทุกคนนะ
ใจเย็นใจเย็นเราไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างใน
เฮ้ยนี่มันใกล้ถึงแล้วมั้งเล็ก
ใช่ นี่ควันขโมงเลยไอ้
พี่ ควันของนี้เหรออาวุธเหรอ
ใจเย็นนะตอนนี้ที่ตัวประหลาดอะไม่มีใครอยู่ แล้วใครมายิง ทำเสียงดังที่นี่
พี่ควันขโมงเลยพี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปเล็กเสียงอาวุธนี้เนี่ยมึงอย่าเสี่ยง
พอหนังตีเลย
พี่คุณไม่เอาประทัดลูกบอลมาด้วย
เรามาตัววันนี้
เบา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  เข้าไปเข้าไปย่องไปย่องไป
ยังมีควันไฟตรงนี้ไง
เฮ้ยงั้นก่อไฟใครอยู่นี่วะ
เฮ้ยใครอยู่
ย่องดูย่องไปดูย่องไปดูย่องไปดูดิย่องไปดูดิ เจอปะ อุ้ย
ไม่
เชื่อวะ
ไม่มีใครอยู่แต่ว่าดังข้างในนู้น ดังข้างในไง ส่งมาที่ต่อกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่เอ้ยตรงนี้มีการก่อไฟแล้วมีการก่อไฟ
มีคนเข้าไฟแต่ไม่มีใครอยู่
พี่มีการก่อไฟพี่
มีการก่อไฟแต่ไม่มีคนอยู่เสียงอะเสียง อาวุธดังข้างในนี่
ไอ้ตัวลาดอยู่ข้างหน้าใช่ไหมที่มันอยู่ประจำแต่ว่ามันไม่อยู่มันไปบังคับแรงไง
ใช่ ใช่
แล้วควันไปจากไหนควันอาวุธปังปังปังกันทุกคน
ไปดูไป
พี่ฝนจะตกแล้วเจอได้ยินเสียงนี้ผมเครียดเลยนะตอนนี้เครียดเลย อะไรปะ อะไรปะ
5 โลอยู่
คนขโมง
เฮ้ย
อุ้ย
มันที่สามเลยยัย
มีสามนัดแล้วมีสามนัดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยใครทำไมทำนี้เนี่ย
ลองลื่นลองลื่น
ลองนึก ที่ไหนวะ
เฮ้ยเจ๊กูว่าน้ำเพิ่มขึ้นแล้วปริมาณน้ำดูดิ น้ำเพิ่มเมื่อตอนเนี้ย น้ำเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะ อันตรายบอกเล็ก
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ตัวประหลาดตัวประหลาด
เฮ้ย
มันนอนเจ็บอยู่
ตุลาเหรอใช่เปล่า เฮ้ยพี่ ตุลาใช่ไหมทุกคนเฮ้ยเป็นไรวะ
ตัวประหลาด
งานเข้าทุกคน
ไปไหน ตัวอะไร
น้ำเพิ่มทุกคนน้ำปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ตอนไหน เดี๋ยวไทยไทย
มีแผลเหรอ
ต้องรีบไหลต้องรีบไหล ว่าไหวไหมไหวไหมไหวไหม เอามือก่อน
คนงานเข้าตัวประหลาดโดนน่าโดนอาวุธปืน น่าโดนทุกคนน่าโดน
ไหวไหม ฮะ
พี่ มันกลับมาเอ้ยตัวนั้นมันกลับมาเหรอเล็กมันกลับมาเหรอ
แล้วก็มาที่นี่เหรอ มันก็มาที่พักมาช่วยที่พักเขาเลยจะเข้าหมดแล้วแต่
แล้วใครทำมัน
มันเจอสองคน
นี่ทางนี้เหรอ
มันนี่ขึ้นไปแล้วสองคน
พี่มันปีนหน้าผากันไปโจรป่าเหรอ
จะ อาวุธ อันนี้ใช่นั้นอันนี้ใช่
ปังปังเหรอ
เออ
พี่มันปีนไปทางหน้าผาพี่ไม่รู้ทางนี้ว่าทางนี้นะเพราะมันสามารถปีนหนีได้เนี่ย
คนในกล้องไฟเนี้ย มันจะพ้นของในตัวมาล่า
อ๋อพี่จะเอาของมีค่าตัวประหลาดแต่ว่าตัวประหลาดมันขัดขืนต่อสู้มัน
เลยมีของอะไรให้มันเลยมันเลยลั่นใจใช่ ไปน้ำแดงเลย
ทุกคนน้ำเริ่มเยอะขึ้นแล้วทุกคนตอนแรกวันก่อนยังมายังน้อยทุกคนนะ ตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้นแล้วก็ตรงนี้น้ำลึกขึ้นเล็ก
ได้ไหม
เอาตัวแรกขึ้นบกไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวมันจะตกน้ำไป ทุกคนขอพะ
ท่วมแล้วเนี่ยน้ำท่วมแล้ว
เดี๋ยวจะทึกน้ำเพิ่มพื้นที่ของมันทุกคนนะตอนนี้น้ำขึ้นสูงละถ้าเราไม่พาตัวออกไปก่อน มันอาจจะไม่รอดจมน้ำอาจจะเสียชีวิตได้พี่ดูดิตอนนี้มันบาดเจ็บอยู่เล็กเอาขึ้นมา
แล้วทำไมนะ
ไหวเปล่าไหวเปล่าเออกูไม่ใช่กูไม่ใช่ทุกคนโลหิตไหลเยอะมากพี่ เดี๋ยวเอาขึ้นบกก่อนเอาขึ้นบกก่อนเอาขึ้นบกก่อน ต้องพาขึ้นบกก่อนทุกคนนะตอนเนี้ย เอาขึ้นบกก่อน ต้องพาตัวไหลขึ้นบกก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้าน้ำท่วมขึ้นสูงอะตรงนั้นก็ไม่เหลือทุกคนนะตรงที่มันอยู่เมื่อกี้นอนเมื่อกี้ไม่เหลือเหมือนกันนะ ไปมา ไปทุกคนเดี๋ยวพาจะขึ้นบกไปก่อนนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวผมไป อัปเดตข้างบนทีว่าเอาไงต่อทุกคนไป ที่น้ำขึ้นโคตรสูงเลยว่ะ ทุกคน ตอนนี้ผมได้พา
แบกขึ้นมาเหนื่อยมากมันเดินไม่ค่อยไหวแล้วมันเจ็บ
ต้องประคองขึ้นมาทุกคนเพราะว่ามันปวดท้องเจ็บหน้าท้องเพราะโดนกระสุนพุ่งเข้าไปที่ท้องอะ กี่นัดอะ
เรียกรถแรงก่อน
เพื่อจะได้เอาการแหวนเรียกคนรับแรงทุกคนนะผมไม่อยากถ่ายเยอะเพราะว่าตอนนี้ โลหิตไหลไม่หยุดทุกคนกำลังไหลพ่นๆเลยนะ
องครักษ์ องคชาถ้า ได้ยินสิ่งที่ผมขอสัญญาณแหวนนี้โปรดมาช่วยเจ้าตัวประหลาดด้วยมันโดนทำร้ายครับ โดนโจรป่าสองคน ใช้อาวุธ ลั่นไกใส่หน้าท้องมันครับ โปรดมา รับมันเร็วๆด้วยตอนนี้มันเสียโลหิตมาก มันไม่ไหวแล้วทุกคนนะไม่ไหวแล้ว มารับตัวประหลาดเร็วที่สุดสาธุ ตัวประหลาดทำใจดีอะ
โอเค
ผมก็ไม่รู้วิธีเบื้องต้นนะ
มันมีชีพจรอยู่ปะ
มี
ไปมึงเดี๋ยวเอาผ้า เอาเสื้อกูแล้วเอาเสื้อให้อุดแผลไว้ก่อน
มา
ไปมึง
ผมเอามืออุดไปเนี่ยตั้งนานแล้วอะผมไม่หยุดไหล
เอาผ้าดีกว่าเอาผ้าอุดดีกว่า ขอถอดเสื้อก่อนนะให้เจ้าตัวประหลาดก่อนอุดแผลก่อนทุกคนนะ
อย่าถ่ายนะเพราะว่าจะโดนแบน เนี่ยอยู่บ้านอะไรไม่หยุดเลยอะ
ทุกคนเอาเสื้อให้ตัวประหลาดอุดแผลทุกคน
น้องสารปะ ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้วะตัวประหลาดเป็นคนดีแล้วอะ
อุดไว้อุดไว้
ทำไปแล้ว ทำใจไว้ทำใจไว้อดทนหน่อย
ผมว่าคาดว่ามันน่าจะ มาดูแลความเรียบร้อยของที่อยู่มันแต่ว่าน่าเกิด สิ่งไม่คาดคิดนะ
อดทนไว้อดทนไว้
เจอพวกโจรป่าที่มันมาตั้งแคมป์ที่มันนะทุกคน แล้วก็จะเอาของมีค่าจากมันแต่มันไม่มีให้ก็เลยโดนลั่นไกใส่ ไหวไหม
วายุวายุ
อุดไปยัง
อุดแล้วอุดแล้ว
ดีขึ้นยัง
มาหายใจโรยดินแล้ว
เฮ้ยคนรับแรงรีบมานะครับรีบมานะครับ ก้อนหนีขึ้นเขาไปแน่เลยโจรป่านะ
กูมาของป้าบอกให้มาเจอมัน
อาจเป็นไปได้ ดูนะดูรอบๆกันนะเผื่อมันจ้องมองพวกกูอยู่ ดูรอบๆกันนะเผื่อมันแอบมองพวกเราอยู่หรือเปล่า กลัวจะกดรอยตามไป
เนี่ย ลอยน้ำป่าลงมาเรื่อยแล้วอะ
ตอนนี้น้ำก็เริ่มแรงแล้วถ้าเราแบกตัวประหลาดขึ้นไม่มาไม่ทันผมว่า ถ้าเราไม่มา มีหวังมันต้องลอยไปกับน้ำแน่
แล้วจะตายแน่ ไหลไปกับน้ำแน่
อาจจะเสียชีวิตแล้วก็ลงไปกับน้ำสุดท้ายก็หาตัวไม่เจอทุกคน เพราะตอนนี้น้ำป่ามาแรงมากกว่านี้ที่มันอยู่คือน้ำท่วมขึ้นสูงแล้วตอนนี้ ขอให้ตัวประหลาดปลอดภัยนะครับสาธุสาธุสาธุทุกคนขอให้พระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองตัวประหลาดทีนะครับทุกคน ให้ตัวประหลาดปลอดภัยนะทุกคนนะ ผมแบบ กลัวมากกลัวมันเป็นอะไรไปทุกคน เดี๋ยวตั้งรอคนรับแรงก่อนนะทุกคน
ให้มันนอนกับพื้นละ
ฮะ
ให้นอนกับพื้นละ
ยังหายใจอยู่วะ
หายใจอยู่ มันพอทนได้อยู่แต่ว่ามันเจ็บไงมันเดินไม่ไหวเจ็บ ตรงที่รอยกระสุนเข้าอ่ะเจ็บ
ทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกยังไม่หยุดนะแล้วก็เราสองคนก็ตอนนี้เปียกโชกแล้วแล้วก็เปียกไม่เหลือที่ให้แห้งนะตอนนี้
ไม่รู้โดนกี่นัด จะมา ดีนะเจอก่อนไม่งั้นน้ำป่าพัดไหลไปแน่เพราะน้ำเริ่มแรงแล้วพี่ เริ่มแรงเรื่อยๆแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเสียงกระสุนจริงเหรอวะ
มันมองไม่ใช่เหรอ
เสียงกระสุนเสียงกระสุน เฮ้ยมันแอบมองมากลัวเล็ก เฮ้ยตัวประหลาดตัวประหลาดที่ตัวประหลาดเป็นไงบ้าง เฮ้ยเสียงกระสุนพี่เสียงกระสุน เสียงกระสุนดังมาเลยพี่ ทางไหนวะเล็กทางไหนวะ ลั่นป่าเลย ทางไหนวะเล็ก
นี่เหรอวะ
เจออะไรเปล่า
หาอยู่
เฮ้ยเสียงทางไหนวะทุกคน
มันมองสองคน
เราไม่กล้าเสี่ยงเพราะมันมีอาวุธนะอาวุธที่ร้ายแรงเป็น ที่สามารถปลิดชีพเราได้ทุกคนเลย นะทุกคนนะ เราไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าประมาทไปท้าทายหรือว่าไปเรียกหามันไม่รู้มันมาสองคนจริงหรือเปล่าอาจจะมีมากกว่าสองคนหรือเปล่าทุกคนก็เป็นไปได้นะ
แสดงว่ามาสองคนแล้วทีเนี้ยมันก็กลับไล่ออกมาเอาไปมันจุดไฟนี้มันตกไฟทั้งแคมป์
ทุกเราเล่าให้ฟังใช่ไหม
แล้ว ไล่ออกไป
ก็คือ ทุกเรากลับมาดูพื้นที่ตัวเองแล้วกลับมาเจอพวกมันตั้งแคมป์ก่อไฟด้วยเขาไปไล่มันไม่ให้เขามายุ่งเกี่ยวนี้แต่มันก็เหมือนแบบ
ไล่ออกนี้มันไม่หนี ใช่ อืม อืม
เขามาหาปีหาคือต้องการสิ่งของมีค่าก่อนเลย
ใช่
ก็เลยตัวประหลาดมีการต่อสู้ก็เลยมีการขัดขืนเงี้ยเรียบร้อยทุกคนโดนสวนด้วยกระสุนนะทุกคนนะ เรียบร้อยตัวประหลาดกูโอ้โห โอเคคนจะขอนั่งรอคนรับแรงก่อนแล้วก็ขอดูตัวประหลาดก่อนทุกคนนะว่าเป็นไงบ้าง ไม่อยากถ่ายเยอะพี่เพราะตอนนี้โลหิตยังไหลอยู่ ผมโดนแบนนะทุกคนนะต้องเข้าใจผมทีนะ พี่ครับ
ดีใจมาก
ผมถ่ายไม่ทันนะพี่มันช่วงชุลมุนชุลมุนคนรับแรงโผล่มาปุ๊บเขารีบบอกเลยว่ารีบพาไปรีบพาไปผมก็เลยจับกล้องไม่ทันผมเลยรีบประคองช่วยประคองแล้วเขาข้ามมิติไปกับคนตัวประหลาดแล้วทุกคน
กด ไปแล้ว
พี่ คือดีใจแล้วก็ รู้กลัวอยู่หวั่นกลัวว่าตัวประหลาดจะรอดไหมพี่ ผมก็ไม่มีเสื้อใส่ตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านแล้วตอนนี้เพราะว่าเสื้อที่ผม ซับโลหิตของตัวประหลาดคือให้ตัวประหลาดไปละติดตัวไปแล้วพี่ เอายีเล็ก เราจะกลับไปเราจะตามล่าโจรก่อนปะ
กลับดิ ถ้าเจอระหว่างทางก็ต้องใส่แล้วแหละแต่ถ้าไม่มีอาวุธก็ไม่กล้าเสี่ยง น้ำเข้ากล้อง
ไม่ปลอดภัยคนหน้ากล้องก็เป็นฝ้าทุกคนนะอาจจะมี ไอฝนเข้ามาทุกคน เรายังไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปล่ามันตอนนี้แต่ว่าเราคิดว่า มันต้องอยู่ละแวกป่าแหละ
ใช่
มันต้องยังไม่กลับทุกคน มันอยู่ละแวกป่าแน่ผมว่านะมันไม่ได้ไปไหนไกลหรอก เพราะว่ากระสุนเสียงกระสุนเมื่อกี้ มันอยู่ละแวกป่าเอง
ใช่
เหมือนกำลังจ้องมองมันอยู่แล้วก็พยายามข่มขู่เรา ถ้าเราแบบกลัวมันเกรงกลัวมันทุกคน
น้ำป่าละมาแรงเรื่อยๆแล้วพี่ตอนนี้
ใช่ทุกคน
มัน มาแรงที่ว่าเราถ้าเราไม่ไปเจอตัวประหลาดอะคิดสภาพดิ น้ำป่าเทมันลงไปแน่
ก็คือสรุปแล้วตัวประหลาด
ไหลกับน้ำป่าเลย
กลับมาอยู่ที่ตัวเองแหละทุกคนแล้วก็เกิดเจอไอ้พวก อันธพาลพวกโจรป่าเงี้ย
มันคงไม่ไว้ใจเราแหละว่าเราจะไม่มาดูให้มันมันก็เลยมาเอง
เอาไอเดียแม่งเป็นห่วงกับประหลาดจะเขาไปเยี่ยมมากเลยแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าพวกเจ้ายังไม่ต้องเข้าไปเขาบอกเราเนี่ยพวกเจ้ายังไม่ต้องเข้าไปอยู่นี่ข้ารีบจัดการในตัวประหลาดให้หายไวที่สุดแต่ข้าเขาบอกว่าแต่ข้าไม่รับประกันว่าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่
เพราะว่าโดนจุดสำคัญอยู่ทุกคน โดนจุดสำคัญนะทุกคนนะ
ไม่ใช่ตรงเนี้ยปอดกระเพาะหรือเปล่า
งานเข้ายากมากทุกตอนนี้
อันตรายมากเลยนะทุกคนนะ
เฮ้ย
ดูข้างหน้าผมอยู่
ผมเลยขอเดินไปดูข้างหน้านะเผื่อมันซุ่มมองเราไม่รู้ว่ามันเห็นคนรับแรงมาแล้วตัวประหลาดหรือเปล่าตอนที่มัน ยิงนะสุดท้ายอ่ะ มันอยู่ในแวกนี้หรือเปล่า
อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า
ใช่ผมขอเปิดกล้องหลังกันทุกคนนะทุกคนตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าผาเฮ้ยน้ำขึ้นเร็วจังวะ
เฮ้ย มันดูน้ำดิ มันถึงคันเหยียบแล้วอะ
พี่น้ำขึ้นเร็วมากจากที่เมื่อกี้ยังอยู่บริเวณ พื้นด้านล่างมันจะขึ้นตรงที่ตัวประหลาดนอนเจ็บเมื่อกี้แล้วทุกคนใช่ปะ
มันถึงแล้วอะ
เร็วมาก นี่ถ้าเราไม่แบกมาตัวประหลาดมีหวังกิ้งตกน้ำแล้วก็ลอยไปกับน้ำแน่ เพราะที่มันนอนเจ็บเมื่อกี้เป็นที่ เอียงใช่ไหมเล็กเอียงใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาไงดีอะ ออกมา โจรกระจอก
ช่วย ออกมา
ทำร้ายคนทำไมวะ เฮ้ย น้ำขึ้นสูงโคตรไวเลยว่ะทุกคนตอนนี้
แล้วก็ขุ่นมากนะตอนแรกยังใส่เลย
น้ำเริ่มขุ่นแล้วแล้วก็ตอนนี้เริ่มเข้าโหมดอันตรายของน้ำป่าแล้วเราไม่สามารถที่จะลงไปข้างล่างได้แล้วตอนนี้ คิดว่ามันน่าจะมาบริเวณ ตามแนวเขาอย่างนี้นะแล้วก็มาหาที่พัก สุดท้ายมันทำร้ายตัวประหลาดตรงนั้นแล้วมันก็ขึ้นปีนหน้าผาขึ้นไป
เนี่ยมันขึ้นได้บางทีตามรากไม้ป่ะ
ใช่น่าเป็นตามหน้าผาขึ้นไปตามบนเขาละ
เนี่ยขึ้นได้เนี่ย ไวมากเลยพี่
งอกมาดิ น้ำเต่าทองเหรอ มา เอาแล้วทุกคน
ผมมีเหลือแบงค์เงี้ย
ใช่อาวุธส่วนมาละ ทุกคนเล็กวับ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มันยังอาจจะซุ่มมองอยู่
จะจอกว่าใช้อาวุธแม่ง ตัวกูนี่มา
ไม่กล้าตัวพวกจนกระจอกเนี้ย ไม่กล้าสู้กับตัวหรอก เล็กลงมาก่อนลงมาก่อนเล็กลงมาก่อนเดี๋ยวมันซุ่มมองอยู่ไม่แน่นะลงมาก่อนลงมาก่อน อย่าเสี่ยงอยู่ตรงมันหน้าผาเมื่อกี้มันเห็นพวกกูชัดเลยเจ้าวะ
ใช่ ผมอยู่ตรงข้ามกูนี่แหละ
ไม่แน่ทุกคนมันอยู่ตรงข้ามฝั่งนู้นแน่ๆพี่ๆเดี๋ยวเราขอ เดินทางกลับก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเพราะตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นเยอะเลยเจอปะ ข่าวจั่วเลยพี่ แล้วตอนนี้กล้องก็น้ำเข้าแล้วตอนนี้ต้องรีบกลับก่อนทุกคนไปเข้าไปคลิปให้ทุกคนนะไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน เราต้องตามล่าคนที่ทำร้ายตัวประหลาดให้ได้เดี๋ยวตัวประหลาดหายกลับขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะให้ตัวประหลาดไปกับเราตามล่าพวกที่มัน สัตว์เดรัจฉานพวกนี้ทุกคนนะไป